สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การทำนายนะคะเราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงค่ะ ค่ะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่นะคะ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบแล้วนะคะ มีแฟนแล้วสถานะชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อ่า อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าคนโสดนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The World ค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนว่าคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้ คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบว่าคุยไปเรื่อยๆอ่ะ หรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาเลยด้วยซ้ำนะคะ คุณมีกิจกรรมอะไรของคุณให้ทำตลอดอ่ะ เหมือนคุณก็กำลังแฮปปี้กับตัวเองนะคะ หรือไม่นะคะ ก็คือคุณอาจจะคุยไปโดยที่คุณยังไม่รู้จุดหมายนะคะ สำหรับคนที่มีคนที่คุยอยู่นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะ ได้พบเจอนะคะ หรือว่ากำลังคุยอยู่กับคนที่อยู่ ต่างประเทศนะคะ หรือว่าชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคุยกับคน ที่อยู่ในวงการแวดวงที่แตกต่างออกไปเหมือนว่า เหมือนเขาอยู่ในแบบอีกมุมหนึ่งที่คุณยังไม่เคยเข้าใจในสังคมที่คุณยัง ยังไม่เคยรู้นะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนเปิดโลกใหม่ๆของคุณนะคะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการคุยกันแบบเป็น ทางไกลนะคะนะคะ ตอนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดนะคะ เดือนนี้มีคนเข้ามานะคะ เป็นเด็กนะคะ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็คือ อ่าเป็นชาวราศีมังกรนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือ คนที่ดูเป็น ลักษณะนิ่งๆหน่อยนะคะ คนธาตุดินเขาจะดูเหมือนจะเฉยนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่อารมณ์หนักแน่นนะคะ ก็เป็นคนที่เข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพให้คุณนะคะ แต่เหมือนว่าคุณก็ยังดูดูอยู่อ่ะ คุณยังไม่ ไม่เริ่มที่จะ สานสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ หรือว่าคุยแบบไกลๆนะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่ค่ะ สิบดาบค่ะ นะคะ บางครั้งนะคะ ไพ่บอกว่า เอ่อ อะไรที่คุณทำมากเกินไปนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนความอิสระของคุณอะ กิจกรรมคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้คุณพักบ้างนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ บางอย่างที่คุณทำเยอะๆ อาจจะทำให้คุณป่วยได้อะ กิจกรรมมันเยอะนะคะ หรือว่า เอ่อ สำหรับใครที่รู้สึกว่า เหมือน เหมือนระแวงอะ เหมือนเคยก่อนหน้านี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมานะคะ ที่แบบคบมาหรือว่ามีคนเข้ามาคุยแล้วไม่โอเค คุณค่อนข้างที่รู้สึกว่าเหมือนคุณระแวงนะคะ กลัวจะถูกแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ลองผ่อนคลายนะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระน่ะ เพราะว่าคุณคุยทางไกลอยู่แล้วอะเนาะ อย่าเพิ่งแบบไป ไปคิดว่า อ่า คบไปแล้วนะ เหมือนจะแบบว่าต้อง ต้องคบเป็นแฟนกัน ขอโทษนะคะ ค่ะ เหมือนต้องเป็นแฟนกันเนาะ คุยกันแบบอิสระนะคะ คุยกันแบบสบายๆ อาจจะทำให้คุณได้เพื่อนคุยเพิ่มไม่เหงาอะไรเงี้ยเนาะ สำหรับคนโสดค่ะ อย่าไประแวงเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคนที่คบอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยราชินีถือดาบนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ อาจจะมีบททดสอบนะคะ เข้ามาให้กับคู่ของคุณเนาะ หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณทั้งคู่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรด้วยกันมาเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้ ชื่นชมกับความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณได้สู้กันมาแล้ว เดือนนี้ยังยังไม่พ้นกับการมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณนะคะ ก็ ตั้งรับได้ดีนะคะ เหมือนคุณเริ่มรู้วิธีการที่จะเตรียมตัวแล้วว่าอาจะรับมือยังไงนะคะสำหรับคู่ของคุณนะคะ กับกับ บางเรื่องบางอย่างปัญหาที่เข้ามานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะคะ คุณ มีการหยิบยื่นมิตรภาพให้กันนะคะ มอบความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วก็นะคะ ตัวคุณราศีสิงห์คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจความสัมพันธ์ของคุณมากเป็นพิเศษเดือนนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แสดงออกแบบมากมายนะคะ แต่ว่าคุณก็ มีความแบบว่าใส่ใจในรายละเอียดของกันและกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ของชาวราศีสิงห์ที่มีแฟนเนาะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่คำแนะนำคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ ค่ะ อืม ไพ่สี่เหรียญมันเป็น ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเงินเนาะ มันเป็นคนแบบ เหมือนเป็นคนที่งกเงินหน่อยอะ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับความรักก็จะหมายถึงว่าเป็นคนที่ขี้หึงเนาะ ค่ะ ไพ่ก็บอกว่า เออ ให้เหมือนกับอยู่กันแบบสบายๆใจเนาะ อย่าไป หึงหวงกันมากเกินไปเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ไอ้ ไอ้การรักกันอ่ะมันก็ดีนะคะ การห่วงใยอ่ะมันก็ใช่แหละ คือคุณเป็นแฟนกันแล้วก็มีสิทธิ์หึงได้นะคะ แต่ว่าไอ้การหึงแบบไร้เหตุผลอ่ะมันก็จะนำมาซึ่งความแบบอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ ให้คบกันแบบผ่อนคลายนะคะ อย่าไปตั้งกำแพงใส่กันว่าเออเขาจะต้องแบบไปมีคนอื่นนะ หรือว่าไปแอบคุยกับใครเนาะ ให้ลดความหึงหวงลงนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เป็นครอบครัวนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ดีเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนดีๆของคุณเลยค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีโชคนะคะ คุณอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ครอบครัวของคุณอาจจะมีข่าวดีแบบที่ไม่คาดฝันนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ บางท่านที่รอบุตรอยู่นะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ หรือไม่ก็จะมี เกี่ยวกับแบบว่าสิ่งที่ดีๆ ข่าวดีนะคะ ความโชคดีเข้ามานะคะ เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณก็ยังดูแลเอาใจใส่ครอบครัวนะคะ อย่างดีเหมือนเดิมนะคะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกแบบเก่งมากนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ว่า คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจคนที่อยู่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อาจจะมีนะคะผู้หญิงนะคะ ที่เป็นคนธาตุดินนะคะ ก็คือราศี มังกรนะคะ ราศีพฤษภราศีกันนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ลักษณะธาตุดินจะเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นนะคะ เขาเป็นคนที่ อาจจะไม่ใช่คนที่ดูมีเสน่ห์มาก แต่ว่า เป็นคนที่ คบแล้วรู้สึกว่าจริงใจแล้วก็มั่นคงในอารมณ์นะคะ ค่ะ จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ มามีอิทธิพลในชีวิตในครอบครัวของคุณนะคะ ถ้าอะไรใครที่แบบเหมือนรอคอยนะคะ รอคอยบุตรนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ อืม ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นแบบ เป็นคนที่ เหมือนกับว่า การงานฐานะอะไรแบบมั่นคงเป็นปึกแผ่นแล้วนะคะ เป็นคนที่ เหมือนค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือ ให้คุณใช้ความหนักแน่นนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ค่ะ คุณอยู่กันมาตรงถึงทุกวันนี้ได้ อยู่ตรงจุดนี้ได้นะคะ ต้องผ่านอะไรกันมาพอสมควรนะคะ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นมาในครอบครัวก็ให้คุณหนักแน่นเข้าไว้นะคะ แล้วก็ คุณควรจะเป็นคนที่ เหมือนคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วอะค่ะ ให้คุณรักษาตรงนี้ไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าที่จะมาทำให้คุณสั่นไหวอะไรเงี้ย คุณ เหมือนคุณอยู่เหนือปัญหาตรงนั้นแล้วนะคะ ให้คุณอยู่แบบ คนที่มีประสบการณ์นะคะ เอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาใช้ในการแก้ปัญหา หรือว่าการดูแลครอบครัว ทำยังไงจะดีขึ้น ทำยังไงจะรู้สึกดีต่อกันเนาะ ค่ะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ